ส่งแพ็คคู่นะครับเป็น FC บึงกาฬนะครับแล้วก็ FC อุดรธานีนะครับก็เป็น L5018 SP พร้อมโรตารี่นะครับแล้วก็ ยันมา YM 357A นะครับพร้อมผาน พวน6จานนะครับก็ขอบพระคุณ FC บึงกาฬแล้วก็ขอบพระคุณ FC อุดรธานีมากๆนะครับอ่ะรวยๆเฮงๆนะครับใครอยากได้รถคันไหน FC อยากได้รถคันไหนรุ่นไหนนะครับอ่ะยังมีให้เลือกเยอะอยู่นะเห็นว่าขายดีๆส่งวันละ2คัน3คันอ่ะยังเหลือเหมือนเดิมนะครับสำหรับ FC ที่อยากได้นะครับสำหรับ FC ที่ต้องการรถ สวยๆนะครับอ่ะมีให้เลือกเยอะเหมือนเดิมนะครับอ่ะวันนี้จะบอกราคาด้วยนะครับสำหรับ FC ที่อยากได้นะครับ MU57 นะครับมี2คันนะครับ590,000 690,000 บาทโอ้ยบอกราคาผิดไปเป็นแสนเลย โทษทีนะครับอ่ะแล้วเห็นท้ายๆเห็นเฉพาะท้ายจอดอยู่ตรงนี้นะครับ M8540 ครับ85แรงครับมี3คันนะครับ590,000 บาทนะครับอ่ะแล้วก็ Massey Ferguson 455นะครับ ราคาอยู่ที่ 590,000 เหมือนกันนะครับใครที่อยากได้ใครที่มองหาอยู่โทรหาเซลล์อ้วนด่วนด่วนโทรหาเซลล์อ้วนด่วนๆนะครับ0947064430นะครับ0947064430นะครับแทรกเตอร์มือ2เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับอยากได้คันไหนอยากได้สภาพไหนโทรหาได้เลยนะครับเรามีแทรกเตอร์มือ2ให้เลือกมากที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ ก็ มี L5018 SP ด้วยนะครับใครที่มองหา L5018 SP เซลล์อ้วนมีรวมๆกันอยู่ประมาณ10กว่าคันนะครับราคาคละกันนะอย่างคันนี้นะครับเซลล์อ้วนจะเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่เก็บงานรวมๆให้คันนี้นะครับก็อยู่ที่ 460,000 บาทนะครับ หรือไม่ก็เลือกคันที่สวยกว่าอย่างเช่นคันนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 590,000 บาท แล้วก็คันถัดมาก็อยู่ที่ 440,000 บาทนะครับ แจ้ง FC แจ้งลูกค้านิดนึงนะครับสำหรับ FC ที่ซื้อเงินสดนะครับได้ราคาที่ถูกกว่ารถลูกค้าจะมี2กลุ่มนะกลุ่มที่จำเป็นต้องซื้อเงินสดอย่างเดียวกับกลุ่มที่เข้าระบบผ่อนได้นะครับลูกค้าซื้อนะครับก็ให้แจ้ง FC ให้แจ้งเซลล์อ้วนเลยว่าอยากต้องการผ่อนนะครับต้องการผ่อนนะครับเราก็จะมีรถที่ราคา เข้าระบบผ่อนให้ได้นะครับหรือว่าต้องการซื้อเงินสดขอราคาพิเศษ เซลล์อ้วนจะดูราคาเป็นคันๆให้คันไหนที่พิเศษมากๆก็จะคิดพิเศษให้ นะครับ เข้าใจตรงกันนะครับเข้าใจตรงกันเพราะ FC หลายท่านก็ต้องมาจูนกันหน้างานอีกทีนึงนะครับบางท่านก็เข้าใจมาแต่บ้านแล้ว ก็มาเลือกกลุ่มที่ผ่อนได้นะครับบางท่านก็มาถึงหน้าร้าน อยากได้คันถูกสุดแต่ขอผ่อน <laughs> จริงๆแล้วก็มันจะมีคันผ่อนได้แล้วก็คันที่ต้องซื้อสดนะครับเข้าใจตรงกันนะครับFC สนใจ FC อยากได้โทรหาเซลล์อ้วนด่วนๆนะครับ L4018 คันนี้จัดโปรนะ 295,000 บาทนะครับ 295,000 บาทนะครับราคาเดิมขายอยู่ตั้ง 330,000 นะปรับลดราคาให้นะครับอันนี้เป็นหนึ่งใน ตัวแทนหมู่บ้านนะครับL4018 เสี่ยอ้วนมีเยอะเลย ถูกกว่านี้ก็มี 250,000 ก็มี แพงกว่านี้ก็มีนะ <laughs> ยันมายังจัดโปรอยู่นะครับ เป็นโปรฟรีดาวน์ดาวน์น้อยดาวน์ต่ำเป็นโปรอยากขายทุกอย่างเลยนะครับ ลูกค้าอยากได้ก็ทักทายเข้ามาโทรกันเข้ามานะครับ เรามีรถแทรกเตอร์มือสองให้เลือกมากกว่า100คันนะครับอยากได้คันไหนก็ถามเข้ามานะครับจะมีเงินอยู่ 50,000 ออกรถได้ไหมมีเงิน 30,000 ออกรุ่นไหนได้รุ่นไหนที่ออกไม่ได้มั่ง คุณสมบัติคนที่จะซื้อรถแทรกเตอร์แล้วไม่ใช่เงินสดต้องเป็นคนยังไง <laughs> น่ารักหรือหล่อหรือเป็นคนยังไง ก็ถามกันเป็นคันๆไปนะครับ 094 706 4430 นะครับ 094 706 4430 นะครับแทรกเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากได้คันไหนอยากได้สภาพไหนครับ ให้ถามเซอ้วนได้เลยนะครับ ถามเซอ้วนได้เลยนะครับ72 แรงนะครับ ยังสวยๆเหมือนเดิมนะ ยังเป็นโปร ดาวน์ 50,000 บาทเหมือนเดิมนะครับ มีนี่เลยนะครับ2คันดาวน์ได้1คันนะ ใครจะซื้อเงินผ่อนเข้ามาดาวน์ได้นะครับ ใครที่จะซื้อคันไหนมีโซลิดมีหลาย ๆ รุ่นนะครับ ไม่ว่าท่านจะซื้อสดหรือซื้อผ่อนโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ แทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ สนใจคันไหนอยากได้สภาพไหนโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ วันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC 2 ท่านนะครับ FC ทาง อุดรธานี แล้วก็ FC ทางบึงกาฬจำแม่นเลย <laughs> รวยๆเฮงๆนะครับ แล้วก็ FC ออนไลน์นะครับ มาจำรถเสี่ยอ้วนนะครับ ไม่ได้มาดูเลย พัทลุงนะ อันนี้ไม่มั่นใจเท่าไหร่จำถูกไหม <laughs> เป็น New Holland TT 3.50 นะครับ ก็ขอบพระคุณมาก ๆ นะครับทำการตรวจเช็ครถแล้วก็ขึ้นรถบรรทุกไปส่งนะครับ ก็รวยๆเฮงๆนะครับ ขอบคุณครับ